สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของ10บนนะคะของเวียงพิง มะยมแดงค่ะ เณรแก้วนะคะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีชุดดับของบ้านนี้มีรักค่ะ ดับแต้มของคนวันอังคารนะคะ ดับบนล่างของนนทรีแล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลงานของพี่ใหญ่กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนของพี่ใหญ่ค่ะ เลขเด่นให้เลข 7 ตัวเจาะจะมี 70 74 78 04 48 แล้วก็ 08 ค่ะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของพี่ใหญ่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของมะยมแดงนำโชค อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของมะยมแดงให้เลข 9 ตัวเจาะก็จะมี 94 95 96 90 ตัวเน้นก็จะมี 92 นะคะ ชุด 3 ตัวก็คือ 992 กับ 492 ค่ะ ของมะยมแดงก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของมะยมแดงด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแพนแพนพารวยค่ะ สูตรล่าง2ตัวมาตัวระยะสั้น ก็ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขานะคะ ก็จะให้เลข6กับเลข2แล้วก็เลข2กับเลข3นะคะ ใครชื่นชอบผลงานของแพนแพนพารวยอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่10บนของเวียงพิงกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาของเขา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก530ส่วนแนวทางงวดนี้10บนของเวียงพิงให้เลข5เลข6เลข8เลข9เลข0เลข1เลข2แล้วก็เลข3ค่ะ ก็ให้มาอยู่8ตัวด้วยกันนะคะ ใครชื่นชอบเลขดับเนาะก็ลองหามาตัดเพื่อลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเด่นบนนะคะของรามอินทราแนวทางงวดนี้ของเขาให้มา4ตัว ก็จะมีเลข0เลข5เลข8แล้วก็เลข9ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นชุดจับคู่ของเขานะคะ10หน่วยบน แนวทางงวดนี้ก็จะให้05 06 09 50 51 54 87 88 81 96 97แล้วก็90ค่ะ แอดก็ขอบคุณของรามอินทราด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของเณรแก้วนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาเลขเด่นให้เลข6กับเลข7ตัวเจาะจะมี61 71 63 73 64 74 65 75 68 79ตอนเน้นก็จะขีดเส้นใต้อยู่นะคะ อันนี้ของเขาไม่ได้ระบุพิกัดมาว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่างเนาะ ส่วนอีกหนึ่งชุดจะเป็น10เลขสวยของเขา แนวทางงวดนี้จะให้36 79 64 75 37 35 85 74 62 แล้วก็89ค่ะ เด่นบนก็จะให้เลข6กับเลข7เด่นล่างให้เลข3กับเลข8แอดก็ขอบคุณของเณรแก้วด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขดับกันบ้างเนาะชุดแรกก็จะเป็นของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็ผ่านนะคะชุดบนสลากออก530ส่วนชุดล่างสลากออก62ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูเจาะเลขดับบนกันก่อนของเขาจะให้20 21 22 23 24 25 26 27 28แล้วก็29ส่วนชุดดับล่างก็ให้เหมือนกันเลยนะคะแอดก็ขอบคุณของอาจารย์หนุ่มด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นดับของบ้านนี้มีรักชุดแรกจะเป็นดับหน่วยบนของน้องอ่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข4มาสลากออก530หลักหน่วยออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของน้องอ่างให้เลข2ต่อมาจะเป็นดับ10บนนะคะของหมาน้อยสูตรที่4แนวทางงวดที่แล้วให้เลข8มา สลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนนะคะของหมาน้อยให้เลข1ต่อมาจะเป็นดับ10บนของน้องอ่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มาสลากออก530นะคะหลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของน้องอ่างให้เลข7ต่อมาจะเป็นดับ10บนของรวงข้าว แนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของรวงข้าวให้เลข0กับเลข7ต่อมาจะเป็นดับ10บนของใบดำ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข5มาสลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของใบดำให้เลข8ต่อมาจะเป็นดับ10บนของปลาข้อ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข1มาสลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของปลาข้อให้เลข1ต่อมาจะเป็นดับ10บนของปูนา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก530หลัก10ออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนนะคะของปูนาให้เลข0 ใครชื่นชอบดับของบ้านนี้มีรักอยู่แอดก็รวบรวมมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับแต้มนะคะ 10 หน่วยบนของคนวันอังคาร แนวทางงวดที่แล้วนะคะ 10 หน่วยบนออกเป็นเลข 30 รวมกันได้เลข 3 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้ม 10 หน่วยบนของคนวันอังคารให้เลข 3 ตัวเจาะก็จะมี 03 12 21 30 49 58 67 76 85 แล้วก็ 94 ต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของคนวันอังคาร แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 4 มา สลากออก 62 รวมกันได้เลข 8 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของคนวันอังคารให้เลข 6 ตัวเจาะก็จะมี 06 15 24 33 42 51 60 79 88 แล้วก็ 97 ค่ะ FC ท่านใดตามหาอยู่ก็แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นดับบนของนนทรีอันนี้เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีค่ะ ก็มีหลุดไปบ้างเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลข 3 สลากออก 530 ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลข 7 ส่วนดับล่างของเขาอันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันค่ะ ก็มีหลุดไปบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข 3 มา สลากออก 62 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข 4 แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ